สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมแล้วสวัสดีค่ะ มา เอาแม่เต้น มองกล้องด้วย ปิดปากอะไรอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้เดย์ที่สี่แล้วนะคะ ที่ปางเนาะมาทำแคมเปญชงชิมสุขสนุกรวยนะคะ กับแบรนด์ดาราที่นั่งข้างๆนั่นก็คือ
แบนดารา
คุณแม่
แบนดารา ฮะ
สวัสดีทุกคนค่ะแม่ขยับมาอีกแก อ่าแม่ตกเฟรมแล้วนะคะแม่ตกเฟรมแม่ตกเฟรม อ่าทุกคนเดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะก็ขอคนละหนึ่งแชร์สองแชร์นะคะแชร์ออกไปไปแม่เต้นก่อน
ไม่ทักเลย
แม่เต้นเบาๆเต้นเบาๆอย่างเงี้ย เต้นเบาๆแม่เต้นเบาๆ ร้อน เต้นเบาๆเลยเต้นอย่างเงี้ย ไม่อยากให้ไหล เอาเต้น ห้ามยิ้ม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีผู้ชมดิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่ แม่แกล้งอ่ะ แม่แกล้ง แม่แกล้ง แม่แม่ใจเย็นใจเย็นแม่ใจเย็น แม่ใจเย็นแม่ใจเย็นใจเย็นแม่ แม่ใจเย็น สวัสดีค่ะโค้ชหญิงสวัสดีค่ะวันนี้พี่ปางกับคุณแม่นะคะมาทำแคมเปญยังไม่ได้ทันจะชงเลยเหงื่อแตกหมดแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาวันนี้นะคะปางกับคุณแม่มาร่วมทำแคมเปญทำกิจกรรมนะคะลุ้นรับรางวัลกับแบรนด์ดาราเนาะใครที่มีดาราเบิร์ดเนตคอลลาเจนนะคะตัวนี้นะกับวิตามินซีนะคะเรามาร่วมทำกิจกรรมกันได้เลยทุกคนได้ยินเสียงชัดไหมคะชัดเจนไหม สวัสดีค่ะน้องโค้ชหญิงขออนุญาตแบบเพิ่มเสียงนิดนึงนะคะ เสียงชัดเจนนะคะอ่ะ เหนื่อยมากเลยนะคะยังไม่ทันได้ <laughs> ยังไม่ทันได้เข้าไลฟ์เลยนะคะเหนื่อยแล้วเหงื่อแตกแล้วนะคะเดี๋ยวใครเข้ามาแล้วนะคะขอคนละหนึ่งแชร์สองแชร์ออกไปได้ไหมเดี๋ยวบางขอแชร์ด้วยนะคะ เอาแม่เต้นไปแม่ให้อยู่เฉยๆไม่ต้องเต้น
ไปเติมมา
เดี๋ยวแก้วแตกนะเดี๋ยวแก้วแตก เดี๋ยวแก้วแตก เดี๋ยวแก้วแตกแม่ใจเย็น แก้วจะแตกแม่ แก้วจะแตกนะแม่จ๊ะ ปังกะแม่ ชวนชง ชิม ชงชิมคอลลาเจนดารา แม่ห้ามหาวโชว์นะสวัสดีค่ะน้องพลอยน้องพลอยเข้ามาแล้วนะคะขอคนละหนึ่งแชร์ออกไปนะคะเดี๋ยวพี่ปังขอแชร์ก่อนแม่เต้นไปแม่ห้ามหยุด แม่น่ารักจังแม่มองน้องบอกว่าแม่น่ารักจังขอบคุณหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
แม่โอเควะ มันเกี่ยวอ่ะแม่
เดี๋ยว มาเขียน
แม่มีเครื่องอยากขยงด้วยแม่มีกลัวกลัวกันเอง ไปเดี๋ยวนะคะ แม่ไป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 ได้อีกแรงอีก แรงอีกแรงอีกแรงอีก
เยี่ยม มาดูเร็ว
ไม่เป็นไร ไปเดี๋ยวจะชงแล้วนะคะอ่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้ใครที่มีดาราเบิร์ดเนตคอลลาเจนนะคะกับ วิตามินซีทุกคนมาร่วมทำแคมเปญมาทำกิจกรรมกันได้นะแล้วก็ไลฟ์คู่กันกับคนรักนะคะหรือว่าจะเป็นคุณแม่นะคะเห็นแล้วคิดถึงแม่ที่บ้านเลยน้องพลอยใช่ไหม สวัสดีค่ะคุณสมพรสวัสดีค่ะ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอแชร์ก่อนนะคะ ไปแม่ไป อ่ะทุกคนเดี๋ยวดูเต้นไปก่อนนะคะแล้วก็แชร์ออกไปหน่อยนะคะ
ดูเต็มความสวยงาม
ดูเต้นไปก่อนนะคะ อ่ะเรียบร้อยโอเคสวัสดี <laughs> สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะคะอีกรอบนึงวันนี้นะคะปางกับแม่เนาะก็มาชงดาราเบิร์ดเนตคอลลาเจนนะคะก็คือตัวนี้เลยนะคะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะปางก็ทานทุกวันทุกคนจะเห็นว่าผิวปางอ่ะดีขึ้นมากนะคะแล้วแม่ก็แชร์แล้วน้องพลอยขอบคุณค่ะแม่ก็ทานได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ได้เนาะอ่ะแม่ทานหนึ่งอาทิตย์ได้นะคะอันนี้ของปางแล้วก็กระปุกนี้ของแม่จริงๆเราแยกกระปุกกันนะเพราะว่าเราอยู่คนละบ้าน <laughs> เอาของเอาของปางแล้วกันเนาะเอาของปางอ่ะ เริ่มเลยคุณเอกสวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้เราชงดาราเบิร์ดเนตคอลลาเจนนะอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะใช้น้ำเย็นนิดนึงนะคะเป็นน้ำที่แบบเพิ่งออกมาจากตู้เย็นเลยเดี๋ยวอันนี้คือเรากินสองคนนะ เดี๋ยวเราชงทีเดียวแล้วแบ่งกันนะคะเรากินสองคน นะคะอ่ะใส่กี่ช้อนแม่เอากี่ช้อนปกติแม่กินหนึ่งช้อนนะทุกคนจะบอกว่าตัวนี้ค่ะคือเป็นคอลลาเจนที่เป็น pure คอลลาเจนนะคะอ่ะบังหน้าแม่ ตัวนี้เป็น pure คอลลาเจนนะก็คือเป็นคอลลาเจนบริสุทธิ์นะคะ อ่า คอลลาเจนอันเนี้ยค่ะ ก็มีส่วนผสมซอสนี้สวัสดีค่ะ มีส่วนผสมของอ่า ปลา ทำไมพูดไม่ถูกเนี่ยอ่ามีส่วนผสมของรังนกนะคะ มีส่วนผสมของปลานะคะ ซึ่งเป็นปลาน้ำจืดเนาะ แล้วก็มีส่วนผสมของไลท์เซรามายหรือว่าข้าวญี่ปุ่นนะคะ สวัสดีซอนนิดบอกว่า สวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เต้นแม่เต้นไปแม่ เดี๋ยวหนูพูดแม่ก็เต้นไป เออ <laughs> ช่วยกันทำมาหากิน <laughs> ใจเย็นกับพี่ปังน้องพลอย น้องพลอยบอกว่าใจเย็นกับพี่ปัง อ่ะเดี๋ยวชงเลยละกันขี้เกียจพูดมากนะคะ คือจะบอกว่าเอาเป็นว่าดีดูจากผลลัพธ์แล้วนะคะ แม่ว่าดีไหมดีไหมคะนี่แม่บอกว่าดี
ดี
แม่หนึ่งช้อน ส่วนลูกนั้น สอง วันนี้ลูกกินไปสองช้อนแล้วก็
ชนเดียวพอเออพอแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
ก็เดี๋ยว ฮะ กินนิดนึงยังไม่กินมันไม่เต็มอ่ะสามช้อนไปเลย เพราะว่าอันนี้คือแก้วนี้คือเดี๋ยวหารกันน้องน้องปังได้ความสวยแม่มาเต็มเต็มเอ้ย
ขอบคุณค่ะ
แม่แม่แม่จริงใจเปล่าวะ แม่บอกกับไม่แก แม่จริงใจไหม แม่จริงใจไหม แม่จริงใจไหมจะบอกว่าวันที่ไปรับคอลลาเจนนะคะแม่หนูก็ไปนะแล้วเขาแอบอยู่ในรถเขาบอกว่า เขาแบบแอบดูพวกเราอยู่ในรถซ้อนนิด อ่ะอันนี้ปางชงเข้าไปแล้วนะคะคือเขาจะ เขาเรียกว่าอะไรนะเขาจะแบบ อ่าแตกตัวนะคะคือจริงๆเขาละลายง่ายมากเลยนะใช่พี่ปางกับแม่ก็คือแบบเล่นกันทั้งวันอะสนุกสนานมากน่ารักใช่ไหม น้องพลอยคงคิดถึงแม่นะคะถ้าชงในน้ำเย็นคือเขาจะแบบว่า อ่า ผิวแม่สวยมากเนียนเด้งมากแม่อายุเท่าไหร่คะ
หกสิบเจ็ด
คุณแม่อายุหกสิบเจ็ดนะคะเนาะ คุณแม่อายุหกสิบเจ็ดเมื่อปีที่แล้วคุณแม่ไม่สบายแต่ว่าปีนี้แม่แข็งแรงแล้วแข็งแรงแล้วใช่ไหมแข็งแรงไหม แข็งแรงไหมจ๊ะ แม่ แม่ แม่คะแม่โอเคเป้า แม่ไหวเป้าแม่ ตอนนี้ต้องเห็นพ่อหนูพ่อหนูก็น่าจะดีนะนี่ พ่อหล่อป่ะแม่ แม่แม่ไม่ชมพ่อแม่ชมใคร แม่ไม่ชม พ่อหนูก็หล่อนะตอนนี้ มากกว่าพี่นิดนิดเดียวเองซ้อนนิดซ้อนนิดบอกว่าแม่อายุมากกว่า พี่นิดนิดเดียวเอง
เหรอ
อืม
คืออะไร
ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไปพัทยาเดี๋ยวพาไปถามซอนิดโอเคไหมคะ <laughs> เดี๋ยวพาไปพัทยาแล้วเดี๋ยวไปถามถามซอนิดว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่ <laughs> อ่ะโอเคอันนี้คือแบบ ชงปังกำลังชง Dara Bird's Nest คอลลาเจนเนาะเมื่อกี้ปังใส่ไปประมาณสามช้อนนะคะพี่สาวสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาเนาะอ่าถ้าใส่ในน้ำเย็นนะคะคือเขาจะแบบละลายช้านิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าอ่าใส่ในน้ำอุณหภูมิห้องนะคะเขาจะละลายไว เนาะคือชงง่ายละลายไวอันนี้คือคอนเซ็ปต์ของฮะ
มันใส่น้ำใส่น้ำดี
เป็นไงคะ ไม่เป็นไรใส่ไปแล้วแม่
ว่าใส่น้ำดีนี่มันได้กินไปเลย
อ่าไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เป็นไรจ้าใส่ไปแล้ว ปกติแม่ดื่มอย่างนี้ปะ
อืม
ไม่ดื่ม แม่ใจเย็นใจเย็นแม่อย่าเล่นตลกให้เขาดูแม่ใจเย็น แม่สงบสติอารมณ์แม่ ปกติปังก็จะเล่นกับแม่อย่างเงี้ยนะทั้งวันอ่ะคือแบบฟัดกันทั้งวัน อ่ะ แม่เขาจะไม่ค่อยชอบแบบวิตามินซี เยอะเพราะว่าเขาจะบอกว่ารู้สึกว่าเข็ดฟันแต่ว่าตัวนี้มันไม่เปรี้ยวนะแม่มันจะออกหวานๆหน่อยแม่ใส่หมดเลยไหมใส่ซองไหมสองซองเลยไง
อุ้ยเอาเยอะวะ
แม่แบบว่าไม่ค่อยชอบกินเปรี้ยวแม่บอกว่าเอาซองเดียวพอ อ่ะตัวนี้นะคะมันเป็นผงวิตามินซีจะบอกว่าวิตามินซีตอนนี้ขาดตลาดนะคะทุกคนค่ะแทบจะทุกแบรนด์ไม่มีวิตซีแล้วนะถ้าตอนนี้คือใครตุนได้ใครสต็อกได้สต็อกเลยนะคะเนาะอ่ะ ฉีก เท แล้วก็ชงได้เลยนะคะ อ่ะแม่เต้นไหมแม่ว่างๆอ่ะ บอกแม่กินแล้วสวยขึ้นหลับสบายแม่หนูอ่ะเขาเพิ่งกินเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วจริงๆอ่ะได้มาตั้งนานแล้วแหละแล้วแม่เพิ่งทาน เพิ่งทานเพราะว่าตอนแรกเขาเขากลัวเพราะเมื่อปีที่แล้วแม่หนูเขาไม่สบายไงคะแล้วเขาก็กลัวว่าแบบเออทานอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าอะไรเงี้ยต้องระวังไงแล้วก็เออหนูก็เลยมาบอกว่าตัวนี้ทานได้อืม คือคนที่เป็นแบบ เบาหวานความดันสูงอะไรเงี้ยนะคะคือทานได้ยกเว้นคนที่พวกแพ้ปลาน้ำจืดหรือว่าแพ้ข้าวหรือว่า แพ้ รังนกอะไรเงี้ยก็ไม่ควรกินนะคะอ่ะ เอาอะไร
อืม
กุญแจอะไรอ่ะ
แกใส่บ้าน
อยู่ไหนอ่ะ
ดูก็ได้ปะ
อ่ะได้ได้แม่ไปก่อนก็ได้
ไม่ใช่มาห้า
อ่ะเดี๋ยวให้ขออนุญาตให้แม่ไปหากุญแจแป๊บหนึ่งนะคะ
ไม่ยาวอะไรเลย นี่วะ
พ่อมาเหรอ
โอ้โหโอ้โหบอดี้
อ๋อ ที่บ้านวุ่นวายกันนิดนึงนะคะพอดีว่าปิดปิดประตูบ้านไปแล้วแล้วพี่ชายเข้าบ้าน <laughs> พี่ชายเข้าบ้านไม่ได้ อุ๊ยแม่น้ำลายหนูกระเด็นลงไปในนี้หมดแล้วไม่เป็นไรนะ
เว้ย ผมจะเป็นหลาย
ขออภัยแม่ขออภัย <laughs> อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราแบ่งกันใช่ไหมแม่แบ่งไหมหรือแม่จะกินหมดนี่หรอ
อืม อืม
<laughs> ระวังจุกนะแม่
อ๋อ
แม่จุกมากินหมดเนี่ย จะแบ่งยังไงวะ
ได้แค่นี้ เดี๋ยวได้ดิ
อ่ะ คือแก้ว อ่าอย่างนี้เก๋อย่างนี้เก๋อ่าเดี๋ยวเราจะกินแบบแก้วเล็กๆอย่างนี้นะคะคือดูกรุบกริบน่ารัก อ่าใส่น้ำแข็งให้แม่ด้วยฮะเอาน้ำแข็งไหมไม่เอาแม่ไม่เอาน้ำแข็ง
ทำน้ำมือเข้าไป น้ำเย็นแล้วนะ
อ่าแม่ แม่ชิม
กินแบบว่า
กินเลยค่ะ อ่าลูกกินน้ำแข็งหมดเลย ให้ลูกกินกับแก้วได้ปะ เอาแม่เอาอีกแม่เอาอีก คือเล่นเละกันอยู่ตรงนี้ <laughs> เล่นเละตุ้มเป๊ะกันอยู่ตรงนี้นะคะ
อ๋อ
อ่า เออ
ไหนพ่อ
หมดเรื่อง พ่ออยู่ไหนอ่ะ
ห้องน้ำ
อ่านี่ทุกคนอืมอย่างนี้ดูน่ากิน แม่ต้องเอาอันนี้ด้วยเป็นไงแม่ ทานง่ายไหม หอมปะ
อืม
อ่า อาชนแก้วลืมชนแก้วแม่ชนแก้
น้องเป้งเลย
ว แม่แม่แม่ผิวขำขึ้นปะแม่ตากแดดไหมเนี่ยแม่ทำอะไรมา <laughs> หมันเคี้ยวแม่มากอ่ะ หมันเคี้ยวแม่มากอ่ะ
แล้ว
วันนี้ซ้อนนี้กับพี่สาวทานกันหรือยังคะบอกแม่กินแล้วหลับสบายค่ะแม่เต้นต่ออ่ะแม่เต้นต่อซ้อนนี้บอกให้แม่เต้นต่อค่ะแม่เต้นต่อ อ่ะทุกคนเดี๋ยวขอขายของแบบหนึ่งนะ อ่าวันนี้นะคะพอดีว่าแบรนด์ดาราครูยุ้ยมาแล้วค่ะน้องปางโอเคได้ค่ะเดี๋ยวปางจะรีบไปย้อนดูนะคะวันนี้แบรนด์ดารามีโปรโมชั่นนะคะสดสดร้อนๆวันนี้เลยนะคะคู่นี้ คู่นี้นะคะขายแบบพิมรี่พายนะคะ คู่นี้นะคะทุกคน นี่วิตามินซีสองกล่องนะคะกับคอคอลลาเจนสอง
สองกระปุก
อ่าสองชุดแบบนี้สองกระปุกแบบนี้นะคะ
สองกระปุกสองกล่อง
อย่างนี้ แบบนี้
พูดไม่เป็น
แบบนี้นะคะก็คือราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท หนึ่งพันเก้าร้อย บาทแม่เฮ่ดิ หนึ่งพันเก้าร้อย
เย้
บาท หนึ่งพันเก้าร้อย
เย้
บาทโอ้ยแม่เฮ่ช้าเอาใหม่หนึ่งพันเก้าร้อยบาทโอ้
เย้ เย้
โอ้ย เอาใหม่แม่เราต้องเป็นบางฮัสซันเอา หนึ่งพันเก้าร้อย
เอ้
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 เออเซตนี้นะคะหนึ่งพันเก้าร้อยบาท เซตนี้หนึ่งพันเก้าร้อยบาทส่งฟรี ส่งฟรี
เอ้
ส่งฟรีส่งฟรีส่งฟรี เอาใหม่สนุก
พอแล้ว
พอแล้ว อ่ะทุกคนเซตนี้นะคะเป็นโปรโมชั่น แม่อย่าหมุน
โอ้ ย
เซตนี้เป็นโปรโมชั่น หนึ่งพันเก้าร้อย บาทส่งฟรี หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
เอ้
แม่ไม่ช่วยอ่ะแม่ไม่ช่วยเลยอ่ะอ่ะทุกคนฮะ
ขอขอเองไหม ขอเองไหม
แม่ก็ไม่ต้องพูดถ้าแม่จะขอแม่ก็พูดแบบเดี๋ยวลูกพูดเฮ่ให้
โอ้แก้ว
อ่ะน้องพูดหนึ่งพันเก้าร้อย
เอ้
หนึ่งพันเก้าร้อย
เอ้
หนึ่งพันเก้าร้อย
เอ้
หนึ่งพันเก้าร้อย้
เอ
ส่งฟรีอ้าวใครรับเซตนี้ซี
เอ้
เอฟ เลยค่ะ
ร้อนไปหมดแล้ว
ฮะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราทำมาหากินนะ เราทำมาหากินเซตนี้นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นน่ารักพี่สาวบอกว่าน่ารักนะคะใครสนใจนะคะทักปังได้เลยนะคะแล้วก็วันนี้จะบอกว่าผลลัพธ์ที่ปังได้จากดาราเบิร์ดเนตคอลลาเจนนะคะก็คือหนึ่งไม่ปวดท้องสองก็คือเห็นว่าผิวปังแบบใส ดีขึ้นใสป่ะแม่ไม่ว่าเนาะ อืมผิวปังอะใสขึ้นนะคะแล้วก็ผมนะคะก็คือแข็งแรงไม่ค่อยร่วงแล้วนะคะแล้วก็รวมถึง อาการปวดท้องประจำเดือนนะคะคือหายไปแล้วนะคะอ่ะใครรับเซตนี้
เอ้
ใครรับเซตนี้ยัง
เอ้
<laughs> แม่เหมือนแน่เล่นตลกอะไวยพจน์เพชรพืช
เอ้
ไวยพจน์เพชรสุพรรณ
เอ้
ถูกแล้ว <laughs> เออพรุ่งนี้มาเล่นกันอีกนะแม่ <laughs> สนุก สนุกดีอ่ะโอเควันนี้ปางกับแม่นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะกับดาราเบิร์ดเน็ตคอลลาเจนนะคะวันนี้ทุกคนร่วมทำแคมเปญกับปางได้เลยแม่หลุดกล้องแล้วหลุดเฟรมแล้ว กับดาราอ้าวบังหน้าลูกอีก <laughs> กับดาราเบิร์ดเน็ตคอลลาเจนนะใครสนใจทักปางได้เลยนะคะ
เอ้
ใครสนใจทักปาง
เอ้ เอ้เอ้เอ้
ยังไง
เอ้
เอาโอเคไปแล้วขอบคุณพี่สาวนะคะขอขอบคุณซ้อนนิดค่ะขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ เฮ้ยไปแก้วเดี๋ยวมาออนเนี่ย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย